ใครวะ
ถึงก็ต้องส่องกระจก
ทำไมป้าจังเลยอ่ะการทำไมแก่ขนาดนั้นน่ะไม่เอาลบเลยไม่เอามันไม่ตรงปกเลยนิสัยไม่ดี ดีบ้าเลยล่ะนิสัยไม่ดีทำแบบนี้ได้ยังไงคนเราอ่ะอยู่ด้วยกันมาใครวะอันนี้คุยกับใครฉันใช้แกมาตั้งนานฉันใช้แกทำงานแกไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นคนนิสัยแบบไหนแต่งรูปออกมาให้มันสวยได้ไหมคือมันจะเกิดอะไรขึ้นกับในชีวิตจริงช่างหัวมันแต่ว่าในรูปต้องสวยเว้ย
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรได้ยังไงคนทั้งคนนั้นน่ะดูรูปแล้วมันเครียด
ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเคนะ บางทีก็ลองพูดคุยกับคนอื่นดีๆ หรือหาเวลาพักผ่อนบ้างครับ
พักทุกวันพักทุกวันเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนั่งกินขนมอยู่เนี่ย
ลองหาเวลาคุยกับเพื่อนหรือคนที่คุณไว้ใจดูนะครับ
ไม่มีเพื่อนทำไมจับโมโหกันเป็นเศร้าวะ
อันใหม่มาแล้ว
มันต้องอย่างนี้แหละ